สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอยู่กับย่าหนิงนะคะ นี่จะจัดเตรียมของไหว้ช่วยแมงเต่าทองนะคะ นี่ค่ะ ของไหว้ช่วยแมงเต่าทองนะคะ เดินกันขึ้นไปเลย
เอาอีบ่โต๊ะนะ
เรียงกันขึ้นไปเลยนะ
เอาโต๊ะอีบ่
พ่ออยู่บ่เอา
บ่พอแล้วแตงโมแตงนี่น้ำนี่มันบ่ น้ำเอาไว้ข้างล่างบ่
เออน้ำเอาไว้ข้างล่างเอาไว้พอ
เชื่อมค่ะ
เดี๋ยว
โทรศัพท์ข้าเจ้าละตก ค่ะก็มาเตรียมของไหว้นะคะช่วยแมงเต่าทองนะคะ นี่นะคะ ย่าหนิงร่วมช่วยด้วยนะคะแล้วก็มีพ่อ ของน้องเบ้นกกอกนะคะ เบ้นเยอะอีกกกอกนะคะ แล้วก็น้องเบ้นนะคะพี่สาวนะคะ
โอ้ยมาหมดซะเนาะขี้หลายซะเนาะ
โอ้ยไม่เล่าอะไร ก็เหลือกับพี่เตี๋ยว
แตะไอ้น้ำไม่ได้มันแตะนะเน่าท้อง
แล้วยังไง
พวงมาไล่นะเอามาแล้วบ่หุย
รักคือมี
ที่ร้านกันพวก แม่นบอกโอ้โอ้ย ไอ้กินก้อนแล้วปู่เอ้ย อย่าพาเยอะไว้หลาย
เดี๋ยวผ่าให้
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวทำให้กินปู่เอ้ย
ผ่าให้ด้วย
ว่างซ้อนเดี๋ยวไม่ได้บ่โอ้ย
ฮะ กล้วยบ่
โอ้ยว่างซ้อนเดี๋ยวสองแถวเลย
เออขึ้นเดี๋ยวขึ้นก็ได้
ตรงนี้พอ
เนาะ ซ้อนเดี๋ยวขึ้น ตัวนี้
เอาตัวใหญ่ทับตัวน้อย แตงโมไว้ด้านนี้ก็ได้
ได้ป่ะถึงแล้วพี่
มีกี่ลูก
เก้าลูกว่ะ โอ้ยตกแตะเลย เอ็ดมันเอาตกแตะปรุย
หมดเท่านี้เดี๋ยวบ่
เออ
ถ้าก็ว่างแต่โมถึงจะว่าไข่กระถึงนี่แหละ มันยังขึ้น ชุบไข่มาก
เออ ผลไม้ที่ผลไม้ น้ำเป็น นี่นะคะ ของไหว้ก็นะคะ มีกล้วย9หวี น้ำ9แพ็ค เอ็มร้อย9ขวด ไข่9แผง แตงโม9ลูก
ติดเหลือง
มะม่วง9ลูก แก้วมังกร9ลูก แล้วก็มะ
เอออย่าห้าวอย่าห้าว
สับปะรด9ลูก มะพร้าว9ลูกนะคะ นี่นะคะ เครื่องไหว้ของแมงเต่าทองนะคะ เครื่องไหว้ปู่นะคะ นี่ค่ะ คือเครื่องไหว้ของปู่นะคะ ต่อไปเราก็จะไปดูที่เจ้าแม่โสระพีนะคะ ของเจ้าแม่ เจ้าแม่นะคะ โอ้ยถวายไหว้พระพรหมแล้วนี่ก็คือของ
พี่นกคุยไลฟ์สดให้หน่อย
เจ้าแม่นะคะ เจ้าแม่ก็มีแกงหน่อไม้ แกงแล้วก็ขนมจีนอาหาร นี่ค่ะ
FC ของแม่
อยู่แถวพ่ออยู่แถวพ่อนะคะ ของไหว้ของเจ้าแม่นะคะ มีเมี่ยงด้วย
ได้บูแน่นบ่
ได้ เดี๋ยวก่อนนะ นี่นะคะ
ไม่ตั้งตาเด็ดแล้วตั้งข้างใน
นี่นะของไหว้นะคะ ของไหว้เจ้าแม่ นี่เป็น FC ของแมงเต่าทองนะคะ
18ท่านแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ